มันถ้าเป็นเมื่อก่อนมันคือชีวิตคือเราแสดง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 อย่างเดียวเลยเรามีความสุขมากกับช่วงนั้นนะแต่พอมันเป็นตอนเนี้ยมันมีอะไรเข้ามาเยอะซึ่งถ้าเราไม่ทิ้งนะแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าว่าเราจะเลิกหรือจะไม่ทำแล้วอะไรเงี้ยไม่ได้มีความรู้สึกนั้นเลยอยากจะแสดงและอยากจะแสดงบทที่มันน่าสนใจและยิ่งอายุเยอะก็ยิ่งอยากให้แบบเออประสบการณ์การแสดงของเรามันมีค่ามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกมากขึ้นนะครับแล้วก็แต่ณตอนนี้เลยแบบสั้นๆเนี่ยก็คือว่า ยังไม่ยังไม่ใช่โอกาสเออยังไม่ใช่จังหวะที่ดีที่สุดใช่ครับยังมีสัญญากับช่องแล้วก็แล้วก็คือเซ็นไม่เซ็นผมไม่รู้นะครับแต่คือแต่ผมก็ก็รักช่องสามแล้วก็คิดว่าถ้าถามผมตอนนี้เลยนะถ้าณตอนนี้เลยนะครับก็คือไม่ได้มี plan ในหัวว่าจะไปเล่นละครเรื่องไหนที่หมายถึงว่าช่องอื่นๆใช่ถ้าเป็นในเรื่องของละครใช่ไหมแต่ว่ารายการผมก็อยากจะออกให้มันหลากหลายมากขึ้นเพราะผมก็มาทำออนไลน์ถ้าเป็นรายการออนไลน์มันก็มันก็ต่อยอดงานของเราได้เราไม่ติดครับแต่เราแค่รู้สึกว่าถ้าเราจะไปรับบทคือจริงๆบอกตามตรงว่ามีมีอย่างนี้ติดต่อมานะ ไม่เยอะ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 แต่มีมีมีทั้งหนังใหญ่มีทั้งทั้งซีรีส์นะครับคือผมมองในมุมมองของการแสดงถ้าเกิดว่าเรามองในมุมมองการแสดงและเหตุและผลของตัวละครตัวนั้นมันมีมันมีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนผมว่า ผมผมโอเคผมไม่ไม่ติดแต่ว่า ถ้ามันไปเพื่อไปแบบไปเป็นกระแส ไปให้ให้แบบว่าผมรู้สึกว่าผมเลยจุดตรงนั้นมาแล้วผมผมอยากแสดงจริงๆจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะเป็นจะแสดงเป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าบทมันดีและเหตุและผลมันถึงอ่ะผมผมผมเปิดรับหมดครับผม